Feelings for you.
คนที่สำเร็จกับ BUG ได้ส่วนใหญ่เป็นนักปฏิบัติครับ ผมถามว่า วันนี้ถ้าท่านต้องการความสำเร็จจริงๆเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากอะไรครับพี่น้อง มันต้องเริ่มต้นจากการตัดสินใจที่อยากจะสำเร็จเดี๋ยวนี้นะครับณบัดนี้นะณบัดนาวนะครับ เนี่ยผมจะมีหัวข้อมาพูดเรื่องการตัดสินใจที่จะสำเร็จนะครับ หลายๆคน ตัดสินใจอยู่นะครับตัดสินใจแค่เล็กๆวันนี้ท่านต้องแบบฝันใหญ่กว่าคนทั่วไปครับ ฝันใหญ่กว่าคน 95% นะครับที่กำลังดูรายการซีรีส์ Netflix อยู่นะครับวันนี้ท่านอาจจะ work from home อยู่ที่บ้าน ท่านใช้โทรศัพท์มือถือได้ไหมครับสื่อสารไปให้ คนที่ท่านรู้จัก เพื่อนใน Facebook ก็ได้นะครับว่าวันนี้เราทำธุรกิจตัวนี้อยู่นะครับ เรามีผลประกอบการที่ดีเยี่ยม เราอยากให้เพื่อนนะมารวยด้วยกันมาสร้างทีมด้วยกันโอเคไหมครับ มันเป็นเขาเรียกจิตวิญญาณใช่ไหมจิตวิญญาณของ ผู้ที่อยากสำเร็จนะแล้วก็อยากจะเป็นผู้ให้ด้วย โอเคครับหมอแขกเคยพูดตลอดเลยว่า มันต้อง ถึงจิตวิญญาณนะจิตวิญญาณของเป็นผู้ให้นะครับไม่ใช่ไปร้องขอเขานะครับ หลายๆคนขาดความมั่นใจเพราะ มองว่า ทำธุรกิจเนี่ยเราต้องไปง้อไปขอเขานะเลยขาดความมั่นใจวันนี้ท่านต้องเปลี่ยน mindset ใหม่นะครับวันนี้ท่านต้องมีจิตวิญญาณที่เป็นผู้ให้นะครับ หนึ่ง อยากสำเร็จในธุรกิจนี้ เริ่มต้นทำยังไง ไม่ยากครับ ตัดสินใจสมัครสินะครับ วันนี้จะดีไหมครับการสมัครฟรีกับบริษัท BUG เนี่ยนะมันสุดยอดมากๆสมัยก่อนเรามีค่าสมัครตั้ง400ใช่ไหมครับ วันนี้เราก็ปลดล็อกให้ทั้งหมดนะครับเงิน400ท่านไม่ต้องเสียแค่กรอกแอปพลิเคชันนะถ้าสมัครผ่านเขาเรียกว่า Mango Market ก็ แค่กรอกข้อมูลนะให้ครบถ้วนนะครับพร้อมเบอร์โทรด้วยนะครับ ท่านสามารถตัดสินใจสมัครโดยไม่ต้อง เสียเงินด้วยสักบาทเดียวนะครับแต่ขอให้ซื้อสินค้าอย่างน้อยสักชิ้นหนึ่งได้ไหมครับ สบู่สักก้อนได้ไหมครับ ได้ส่วนใหญ่บอกได้ แต่ ได้ท่านต้องไปขยายเครือข่ายต่อครับส่วนใหญ่คน ลงทุนน้อยๆจะไม่ค่อย active เขาเรียกว่าเพราะมันไม่มีแรงตุ้น ครับมันลงทุนน้อยไง ครับ ลงทุนน้อยเกินครับ วันนี้ถ้าท่านตัดสินใจสมัครแล้ว คนที่สำเร็จในธุรกิจ BUG ส่วนใหญ่ เชื่อไหมลงโครงสร้าง3แฟรนไชส์ครับพี่น้องนะผมเห็นใน Facebook แต่ละสาขาส่วนใหญ่ คนที่สำเร็จเท่านั้น นะ ที่จะ กล้าไปบอกคนอื่นเห็นไหมครับคนใหม่ๆจะไม่กล้า ไปเปิดโอกาสให้คนใหม่เลยนะครับเพราะเขาไม่ได้เรียนรู้มากพอนะครับ นั่นคือการเลือกโครงสร้างนะครับ วันนี้ถ้าท่านไม่มีตังค์นะหรือมีตังค์น้อยน้อยนะครับไม่พอ จะกินข้าววันนี้นะครับเรา CEO ก็เปิดโอกาสให้อยู่แล้วนะครับ การเลือกโครงสร้าง สำคัญครับ สำคัญมาก นะครับกับการทำรายได้ของเครือข่ายนะครับ ถ้าท่าน ตัดสินใจลงโครงสร้าง3แฟรนไชส์ เชื่อไหมลงทุนแค่หลัก 50,000 เอง แต่ทำรายได้เท่าไหร่รู้ไหมครับไม่รู้กี่เท่า 1,500,000 บาทต่อเดือน อย่างน้อยนะครับ 1,500,000 บาทต่อเดือนไม่รวมค่าแมทชิ่ง มันเยี่ยมยอดนะครับแบบนี้ เยี่ยมยอดมากๆครับ คือมันไม่มีธุรกิจที่ไหนลงทุนขนาดนี้แล้วได้ผลตอบแทน หลักล้านหรอกครับท่านลองไปหาดูได้ น้อยมากๆครับ ข้อที่3ตัดสินใจเรียนรู้ เรียนรู้จากอะไรบ้างนะ YouTube ของระบบ เรียนรู้จากการไลฟ์สด ครับ เรียนรู้จากการเข้า Home Meeting เรียนรู้จากการเข้า OPM เมื่อก่อนมีงานบอสก็ไปเรียนรู้ในงานบอสแต่วันนี้ไม่มีงานบอสก็มาดูรายการของเรานะครับมีตั้ง4วันต่อสัปดาห์ครับ เราพยายามบอกสอนตลอดว่า4สัปดาห์พอท่านมีเวลาแค่นิดเดียวเองแค่ 1-2 ชั่วโมง มาเรียนรู้ได้เลยนะครับ ขับรถไปก็เดี๋ยวนี้ก็เปิดมือถือตั้งไว้ข้างๆก็ได้ท่านขับรถคนเดียวก็ฟังเสียงก็ได้ ครับ ฟังเสียง CEO ก็ได้ฟังเสียง EC ก็ได้ถ้าท่านมีไอดอลเป็น CEO ก็ท่านดู CEO ท่านไม่ชอบผมท่านก็ไม่ต้องดูผ่านไป EC เลยไม่เป็นไรผมไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดใครอยู่แล้วเพราะผมมาแบ่งปันโอเคไหมครับ อยู่ที่ท่านชอบฟังใครนะครับ YouTube ของระบบโอเคบุญตา นะครับ เขาเรียกอะไรนะ ดวงจันทร์ผมตาพูดดีไว้พูดโดนใจท่านก็เข้าไปดู YouTube ของเขาโอเคไหมครับ ท่านชอบดาบพง ท่านก็ไปหา รายการ YouTube ของดาบพงดาบสมพงษ์เทพสมบัติอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ ถ้าท่านชอบดาบวีบท่านก็ไปดูของดาบทวีปทัพวิเศษถ้าท่านชอบของอาจารย์จรัส ท่านไป search หาข้อมูลมันมีแบบเยอะมากนะครับหาได้หมดครับ สี่ นี่ผมถึงบอกว่า ถ้าท่านเรียนรู้ขนาดไหนถ้าท่านไม่ตัดสินใจลงมือทำมันจะสำเร็จไหมธุรกิจไม่มีทางหรอกทำอย่างอื่นก็ไม่สำเร็จ ถ้าท่านอยากมีลูกท่านต้องลงมือทำไหมครับ ท่านต้องลงมือทำนะครับอยากมีลูกก็ต้องลงมือทำนะอยากได้อะไรวันนี้เราอยากได้อะไร ต้องลงมือทำทั้งนั้นไม่มีแล้วครับความสำเร็จจะลอยมาหาท่านโดยที่ไม่ท่านไม่ตัดสินใจอะไรเลยไม่มีครับ ข้อ5นะ วันนี้นะระบบเราก็บอกว่าท่านต้องเป็นผู้นำนะ ท่านต้องเป็นผู้นำต้องเป็นผู้นำนะท่านจะได้มาออกรายการนะครับ ได้มาออกรายการ ที่บ้าน CEO นี่สตูดิโอแห่งนี้ครับ Leader Star ที่ผ่านมายอดเยี่ยมทั้งหมดนะครับ แม้วิกฤต เกิดขึ้นหลายครั้งหลายครั้งแต่ BUG ยังอยู่ได้มาตลอดรอดฝั่งถึง20 ปี เมื่อปี 40 หลายคนเจ๊งกับธุรกิจครับ หลายคนไปไม่เป็นครับแต่ บางคนได้เลือก BUG แต่เขาก็พลิกฟื้นชีวิตมาด้วย มาได้เห็นไหมครับทำรายได้หลักเป็นแสนเป็นล้าน วันนี้มันพิสูจน์ให้เห็นอยู่แล้วครับว่า BUG นะครับ มันอยู่มาได้20 ปีไม่ใช่อยู่นานเฉยๆนะครับ ไม่ใช่เติบโตเพราะอยู่นานนะครับแต่มันมีการพัฒนา การตลอดนะครับพัฒนาคนตลอด มันถึงเปลี่ยนชีวิตผู้คนได้ครับ คนสำเร็จมากมายครับ ข้อที่ ตัดสินใจเป็นผู้นำนะครับตัดสินใจเป็นเจ้าของกิจการ ตัดสินใจเป็นเจ้าของแฟรนไชส์นะครับแฟรนไชส์3รหัสเนี่ยท่านเป็นเจ้าของกิจการแล้วครับ เป็นหุ้นส่วนร่วมกับบริษัท ที่ดีที่สุดตอนนี้เขาเรียกว่าที่ดีที่สุด ในสถานการณ์แบบนี้ โอเคไหมครับ ท่านต้องคิดว่าท่านเป็นเจ้าของธุรกิจครับท่านมีโครงสร้างแฟรนไชส์ท่านต้องเข้าใจคำว่าแฟรนไชส์คือเจ้าของแฟรนไชส์นั้นครับ คือพอท่านตัดสินใจ เป็นผู้นำแล้ว ผมย่อยให้ดูว่าท่าน ต้องทำอะไรบ้าง เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาท่านได้ไหมครับ เรียนรู้ ครับ เรียนรู้ตลอดเวลาผมบอกว่าให้อ่านหนังสือเล่มไหน ท่านอ่าน ต้องเข้าระบบท่านต้องเข้าระบบนะครับ ท่านต้องทำ home meeting เป็นนะ ด้วยตัวของท่านเองโดยไม่มี upline ท่านทำได้ไหมครับวันนี้ครับถ้าท่าน ทำยังไม่ได้ ต้องตัดสินใจทำแล้ววันนี้นะครับ เหตุการณ์วิกฤตแบบนี้นะฮะช่วงโควิดเนี่ย หลายๆคนนะครับตกงานกลับไปอยู่บ้าน ท่านมองให้ออกครับ คน ที่กลับไปอยู่บ้านโดนกักตัว14วันใช่ไหมครับ โดนกักตัว14วันและหลังจากนั้นคนกลุ่มพวกนี้ไปอยู่ไหน ก็อยู่บ้านครับ อยู่บ้านตลอดเขาหาโอกาสครับ หลายคนคงไม่กลับมากรุงเทพไปละเพราะกรุงเทพก็ไม่มีงานทำแล้วตอนนี้ครับ อยู่บ้านนั่นแหละท่านเอาโอกาสไปแบ่งปันเขา ท่านเอาสินค้านะครับ สินค้าเล็กๆก็ได้สินค้าสบู่ยาสีฟันผงซักฟอกเนี่ยเขาจะเป็นต้องใช้ไหมครับ ต้องใช้คนอยู่บ้านก็ต้องใช้ อย่าบอกนะครับว่าคนอยู่บ้านเนี่ยไม่แปรงสีฟันครับ ไม่ใช้ยาสีฟันนะครับท่านเอายาสีฟันของเบเนตบิวเต้เนี่ย ไปนะไปขายให้เขา นะ ในราคาสมาชิกนี่แหละ ไปขายให้เขาทีนี้ก็ติดตามผล กาแฟทำได้ไหมครับ วันนี้ท่านต้องชิมกาแฟของเฟนคอฟฟี่ก่อนนะ ท่านก็บอกไปเลยว่าโอ้โหกาแฟของเราเนี่ย มันไม่ทำให้เกิดเบาหวานนะเพราะมันไม่ใช่น้ำตาลจาก น้ำตาลจากอ้อยใช่ไหมครับ เป็นความหวานจากซูคราโลสจากผลไม้เนี่ย พูดเรื่องราวของสินค้าพูดได้ไหมครับถ้า ยังไม่เข้าใจเรื่อง อาหารเสริมของบริษัทกาเมเน็ก ก็เอาเล่มนี้ไปอ่านนะครับ50 บาทเองครับซื้อไปอ่าน ครับถึงไหนแล้วครับ รู้จักบริหารเวลาครับ ที่ผมบอกละ คนมี24ชั่วโมงเท่ากันแต่ละวันเนี่ย24ชั่วโมงเท่ากัน8 8 8 8 8 8ใช่ไหมครับ8ชั่วโมงหลังเนี่ย ท่านแบ่งเวลามาครับ แทนที่จะเอาเวลาไปกินเหล้ามาแต่ก่อนใช่ไหมครับ ผมเองก็เปลี่ยนไปเยอะครับเอาเวลา8ชั่วโมงเนี่ยมา นั่งอ่านหนังสือนะครับ ขนาดผมนะเวลาใช้โทรศัพท์ เพื่อสื่อสารทาง Facebook เนี่ยบางทีลูกมาแย่งด้วยผมก็เปลี่ยนเป็นเครื่องใหม่เสียครับโหลดข้อมูลเข้าเครื่องใหม่ แล้วลูกก็ตามเข้าไปนะเล่นเล่นเครื่องที่ผมเล่นอีกเห็นว่าเขาจะทำตามพ่อเขานะมันเป็นอย่างนี้นะครับ แต่อย่าบอกว่าไม่มีเวลานะครับทุกคนบริหารเวลาได้หมดนะมันอยู่ที่เราจะจัดการยังไงกับมันนะครับ ข้อต่อไปคือ เวลาตัดสินใจ สมัครแล้ว ไม่ย่อท้อนะครับยืนกรานครับยืนกรานที่จะสำเร็จให้ได้ทำได้ไหมครับ ยืนกราน ข้อถัดไปก็คือ มีทัศนคติที่ถูกต้องนะครับจากธุรกิจเครือข่ายครับหลายๆคนยังไม่เข้าใจว่าเครือข่ายเนี่ยเป็นการผ่อนแรงที่ดีที่สุดนะครับ ท่านต้องเข้าใจตัวเองก่อนว่าวันนี้ ท่านมีธุรกิจท่านมีattitude ยังไงกับธุรกิจแนวนี้นะครับท่านตอบตัวเองให้ได้ก่อนครับ ท่านชวนตัวเองมาให้ได้ก่อนอันดับแรกครับ ถ้าท่านชวนตัวเองไม่ได้ แล้วท่านจะไปชวนใคร ผมบอกให้นะครับข้อถัดไปก็คือ จงอยู่ใกล้คนคิดบวกนะครับ วันนี้เราเลือกได้ครับชีวิตเราไม่มีใครว่าท่านแล้วครับ เพื่อนฝูงท่านอาจจะว่าท่านว่า ท่านห่างเหินไปนะช่วงนี้ท่านไม่ต้องไปสนใจหรอก เราทำเพื่อครอบครัวทำเพื่อตัวเราใช่ไหมครับ ถ้าวันนี้ท่าน <coughs> ท่านคิดแบบเดิมนะครับคิดแบบเดิมมากี่ปีแล้วครับ หลายปีนะครับ บางคนค่อนชีวิตแล้วแต่มาสำเร็จกับBUG เพราะเขากล้าเปลี่ยนไงนะครับ อยู่ใกล้คนคิดบวก คนคิดลบจะลากท่านไปสู่หุบเหวเห็นไหมครับลากท่านไปทำกิจกรรมที่ไม่ก่อให้เกิดนะครับ ไม่ก่อให้เกิดรายได้ด้วยทำให้ท่านเสียตังค์อย่างเดียวนะครับ วันนี้เอาใหม่เริ่มต้นใหม่ ครับ ข้อถัดไป เช้งกล้าเปลี่ยนไหมครับ ผมว่าหลายๆคนกล้าเปลี่ยนนะแต่ไม่มีคนพาทำพานำนะครับ เราอยากจะเปลี่ยนอยู่แต่ว่ามันจะเปลี่ยนยังไงมันต้องครับ เบื้องต้นก็มาดูรายการนี่ไปก่อน ผมแนะนำให้ มาดูรายการแบบ ซอฟต์ๆนี่ไปก่อนครับ ส่วนถ้าเกิดท่านตัดสินใจทำกับ BUG จริงๆนะ กระโจนเข้าไปเลย OPM มันยังมีทุกวันครับตอนนี้ BUG ยังมีทุกวันครับท่านสามารถเข้าได้ ไปดูที่ คนที่จนนะครับทำไมเขาสามารถเปลี่ยนชีวิตได้ ผมบอกให้ว่าคนที่ต้นทุนน้อยๆอย่างบัณฑิตนาเมืองรักที่ผมเอาเคสตัวอย่างมาให้ดูเคสที่แล้วก็จนนะทำมาเรียกเป็นมนุษย์ร้อยอาชีพทำมาหลายอย่างมาก แต่สุดท้ายทำไมเขาทำสำเร็จนะครับรายได้ 5-6 แสนเขาเป็น Gold Star Qualify ด้วย <coughs> เริ่มต้นแค่พัน PV เองครับ เขาก็ปรับโครงสร้างมาเรื่อยจนเขาสามารถที่เป็น stockist ได้ เขาก็ทำสำเร็จ นะครับ วันนี้ เชื่อมั่น ฉันต้องเชื่อมั่นในตัวเองว่า ธุรกิจ BUG เนี่ยใครๆก็ทำได้แม้แต่ตัวท่านก็ทำได้มันเริ่มต้นจากภายใน ตัวเราท่าน ถ้าท่านเชื่อมั่นในบริษัทนะครับท่านเชื่อมั่นใน upline นะครับ ท่านต้องเชื่อมั่นในตัวเองด้วยว่าธุรกิจนี้ยังไงก็สำเร็จนะครับยังไงก็สำเร็จนะครับกล้าตัดสินใจนะครับ สุดท้ายนี้เขากล้าตัดสินใจ ตัดสินใจยังไง ลงมือทำก่อน พอตัดสินใจลงมือทำก็กล้าตัดสินใจสำเร็จโอเคไหมครับเอาผ่านไปข้อที่6นะครับ ตัดสินใจที่สำเร็จนะครับนั่นคือ คุณต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากนะครับ ชัดเจนยังไงเป็นตัดสินใจเป็น New Star นะ New Star ทำยังไงนะซ้ายขวา นะครับ รายได้ 10,000 บาทต่อเดือนขึ้นไปนะเป็น Leader Star วันนี้ถ้าท่านตัดสินใจเป็น Leader Star ก็ต้องมี New Star ซ้ายขวาใช่ไหมถ้าตัดสินใจเป็น Silver Star ก็ต้องมี Leader Star ซ้ายขวาใช่ไหมครับ แล้วไปดู vital sign ที่ผมประกาศมาใหม่นะครับ แล้วก็ดูโครงสร้างทันทีว่า ถ้าท่านไปสมัครสัก 2-3 เดือนแล้วดูโครงสร้างที่มันมีการเคลื่อนไหวไหมตรงไหนที่เราต้องซ่อมบ้างโครงสร้างของท่านนะครับทีมอ่อนต้องไปช่วยอะไรเขาครับทีมอ่อนเนี่ยมัน มีตัว driver ที่จะขับเคลื่อนธุรกิจไหมนะครับ ถ้ามี driver ท่านกระโจนเข้าไปเลยนะโทรไปหาเขาก็ได้ว่าโอเคเพื่อนเนี่ยเรา วันนี้เราว่างนะเราอยากไปช่วย ท่านนะครับไปช่วยท่านออกไปสปอนเซอร์นะครับ ไปสปอนเซอร์ให้เพื่อนดูว่าการสปอนเซอร์มันเป็นแบบนี้นะครับธุรกิจก็ทำแบบนี้นะครับท่านต้องเป็นตัวอย่างให้เขาดูนะครับโอเคเวลาจะหมดแล้วครับแล้ว group team driver ทั้งหมดเลยนะครับในกลุ่มของท่านนะ กรุ๊ปรวมกันนะครับท่านจะมีตัวเลือกแล้วว่าท่าน จะโฟกัส driver คนไหนเห็นไหมครับ ข้อสุดท้าย เราวางแผนร่วมกับ upline ด้วยครับไม่ได้วางแผนด้วยตัวเองนะครับ อย่าลืมนะครับเวลาวางแผนเนี่ยห้ามขาด upline เด็ดขาดนะครับถ้าท่านยัง ตำแหน่งยังต่ำๆอยู่นะครับท่านยังไม่เข้าใจนะครับ upline เข้ามาก่อนเขาจะรู้ว่า ต้องวางแผนการเติบโตแบบนี้นะครับคนที่มีระดับ คนที่เป็นระดับ Silver Star นะฮะต้องปรึกษา Gold Star คนที่เป็น Gold Star ต้องปรึกษา CPS ส่วนสำหรับเพชรนะไม่ต้องไปปรึกษาใครครับปรึกษา CEO นี่โอเคไหมครับแค่นี้เองนะครับ ผมจะบอกให้ถ้าท่านตัดสินใจสำเร็จแล้วผมจะมีเคสตัวอย่างให้ดูว่าคนที่ตัดสินใจสำเร็จนั้นเป็นแบบไหนนี่ครับ เรือดาบนราธิปโทอุทา เมื่อ2 สัปดาห์นะ มารับตำแหน่ง Leader Star นะครับนี่ตำแหน่ง Leader Star เองนี่ตัดสินใจจะสำเร็จนะครับเนี่ยแบบนี้ เนี่ยภาพแบบนี้เขาตัดสินใจจะสำเร็จนะครับ วันนี้ดีใจสุดๆครับ ดาบตำรวจนราธิปโทอุทานี่ออกรถป้ายแดงนะครับ จากเป็นหนี้อยู่3 ล้าน ดาบเลินไปเจอมาเป็นสปอนเซอร์อยู่ที่ด่านแถวเขาสวนกวางเนี่ย วันนี้พอเขาตัดสินใจก็ลุยเห็นไหมครับตัดสินใจร่วมทีมนี่คือตัดสินใจร่วมทีมแล้วก็ลุยไปด้วยกันนะครับโอเคหมดเวลานะครับ ท่านครับ วันนี้ท่านอยากได้ปาเจโร่ท่านก็จะได้ถ้าท่านตัดสินใจนะครับมีตัวอย่างให้เห็นทั้งหมดนะครับ มีหลายเคสนะ หลายคนตัดสินใจออกรถเบนซ์ก็ อาทิตย์ก่อนก็มีหลายคนที่ตัดสินใจออกรถเบนซ์ นะครับมีหลากหลายอาชีพวันนี้ผมดีใจครับที่ท่านเปิดใจมาดูนะครับรายการ Rich Station นะครับ ผมหวังว่านะคลิปนี้อาจจะ เปิดใจให้คนบางคนที่เข้ามาดูนะครับนะสามารถที่สร้างนะสร้างธุรกิจนะครับหารายได้ ช่วงที่ เขาบอกว่าเป็นวิกฤตนะครับแต่ท่านสามารถที่สร้างรายได้กับ BUG and BIP ครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับสวัสดีครับครับ
Feelings for you.